สวัสดีครับ ผมนายอภิพัฒน์ น่วมลิวงศ์นะครับ เลขที่ 33 จากชั้นปวส 1/1 นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายองค์ความรู้ที่ 1 เรื่องไฟฟ้ารถยนต์นะครับ ไฟฟ้าคือ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวมา หรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอน ใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานอื่นๆ เช่น พลังงานความร้อน พลังงานกล เป็นต้นนะครับ โวลต์คือหน่วยอนุพันธ์ในระบบ SI ของความต่างศักย์ไฟฟ้า ปริมาณที่กำกับด้วยหน่วยโวลต์นั่นคือผลการวัดความเข้มของแรงจ่ายไฟฟ้านะครับ แอมป์คือเป็นหน่วยวัดกระแสไฟฟ้าหรือปริมาณของประจุไฟฟ้าต่อวินาที โอห์มคือเป็นหน่วยวัดความต้านทานนะครับ ความสัมพันธ์แบบที่1นะครับ เมื่อโอห์มเพิ่มขึ้น จะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก เราต้องเพิ่มโวลต์จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์แบบที่2นะครับ เมื่อโอห์มลดลงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่ายขึ้น เราต้องลดโวลต์จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์แบบที่3นะครับ เมื่อโวลต์ลดลงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก เราต้องลดโอห์มนะครับ จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์แบบที่4 เมื่อโวลต์เพิ่มขึ้นจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่ายขึ้น เราต้องเพิ่มโอห์มนะครับ จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ครับ